ทำอะไรคะ <laughs> ใส่ไม่ได้
Maybe some more
ใส่ไม่ได้ แก้วน้ำมันขาดเหลือครึ่งนึงใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ ใส่แล้วก็หล่น ใส่แล้วก็หล่น ประมาณสิบห้านาทีแล้วเนี่ย นั่งใส่อยู่เนี่ย ใส่ปุ๊บ มันก็หล่นอีก ใส่เข้าใส่ออก ใส่เข้าใส่ออกเนาะ ตลกหมูก้อน อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ อ่ะใส่ แล้วก็ออกมา งงกับหมูก้อนจริงๆเลย เล่นอยู่คนเดียวนานมากละ
Independent work. And here is independent
ตลกมาก
first.
เดี๋ยวเอาข้าวเอาออก เอาข้าว เอาออก เอาข้าว